เมื่อคืนทรัมป์ ไม่รู้ emotional หรือเปล่านะออกมาโพสต์ข้อความทาง Truth Social อีกครั้ง เพราะเมื่อคืนก่อนที่ทรัมป์จะโพสต์ข้อความเนี่ยปูตินยังโจมตียูเครนต่อไม่หนักเหมือนสามวันแรกแต่ก็ยังโจมตีต่อทรัมป์ก็เลยออกมาโพสต์ข้อความแล้วก็มีการรีทวิตนะโดยทำเนียบขาวเป็นบัญชีทางการของทำเนียบขาวด้วย สิ่งที่ทรัมป์พูดพูดอย่างนี้บอกว่าที่ประธานาธิบดีปูตินไม่เคย realize หรือว่ารู้เลยเนี่ย ก็คือว่าถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเขาเนี่ย รัสเซียหายนะไปนานแล้ว เพราะฉะนั้น ปูตินควรจะรู้ข้อเท็จจริงนี้ แล้วปูตินควรจะรู้ด้วยว่าการที่ทำแบบนี้ก็คือการโจมตียูเครนอย่างหนักแล้วไม่ฟังเสียงทรัมป์เนี่ยคือกำลังเล่นกับไฟอยู่ He is playing with fire ซึ่งการพูดของทรัมป์ก็ได้รับเสียงตอบรับในทางบวกจากนักการเมืองในสหรัฐนะสมาชิกสภาคองเกรสซึ่งกำลังผลักดันมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียในสภา หนึ่งในนั้นก็คือสวลินเซ่แกรมนะคะจากพรรครีพับลิกันอันนี้ก็เป็นคนที่ มีความใกล้ชิดกับโดนัลด์ทรัมป์มากๆแล้วก็เป็นคนที่เดินทางไปยูเครนหลายครั้งแล้วก็ให้การสนับสนุนเซเลนสกี้ด้วยเช่นเดียวกันสวแกรมได้ออกมาบอกนะคะบอกว่ารู้สึก appreciate นะหรือว่า ซาบซึ้งที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพยายามจะทำทุกทางเพื่อยุติสงครามที่มันเลวร้าย แล้วก็ในที่สุดแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสงครามไหนเนี่ย คู่สงครามต้องมี willing หรือความปรารถนาความตั้งใจที่จะยุติ แต่ว่าไม่ใช่กับประธานาธิบดีปูติน แล้วก็บอกด้วยนะคะบอกว่า สำหรับประธานาธิบดีปูตินเนี่ย เราควรจะ จำไว้ได้นะว่าผู้ชายคนนี้คือคนที่ facilitate หรือคนที่ทำให้ ประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดของซีเรีย ซึ่งในช่วงปี สองพันสิบห้า อยู่ในอำนาจเนี่ย ถล่ม แล้วก็บอม ผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ในประเทศซีเรียนะบอมโรงพยาบาลที่อเลปโป และ นิสัยของความป่าเถื่อน แบบเดิมกำลัง ถูก play out นะปรากฏให้เห็นอีกครั้งในยูเครน แล้วก็บอกว่าสำหรับคนรัสเซียเนี่ย ขอให้ทราบว่าปูตินกำลังพาประเทศไปสู่ทางที่ตีบตัน ไม่ว่าจะเป็นทหารรัสเซียหลายหมื่นหลายแสนคนที่ต้องเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ รวมถึงเศรษฐกิจของรัสเซีย ที่กำลังถูก กดดันอย่างหนักในขณะนี้ สวแกรมบอกนะคะบอกว่ารัสเซีย is more isolated than ever รัสเซียกำลังถูกโดดเดี่ยวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รัสเซียยิ่งใหญ่ แต่เป็นสิ่งที่ทำให้รัสเซียกลายเป็นรัฐที่ไม่มีใครอยากคบนะ แล้วก็บอกว่าสำหรับคนรัสเซียเนี่ย สามารถทำได้ดีกว่านี้ นี่คือโพสต์ของสว ลินซี่แกรมนะซึ่งออกมาขอบคุณทรัมป์ที่แสดงท่าทีที่แข็งกร้าวต่อประธานาธิบดีปูติน แล้วก็มีสวอีกหลายคนที่ออกมาแสดงท่าทีเช่นเดียวกันนะ ซึ่งก็น่าสนใจเพราะว่า อย่างที่เรียนไปในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ย โดนัลด์ทรัมป์ดูเหมือนจะใช้นโยบายที่ เป็น ไม้อ่อนหรือว่าทางการทูตกับประธานาธิบดีปูตินก็คือยังเชื่อว่ายังคุยกับประธานาธิบดีปูตินได้ เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้ การทูตนำกำลัง คุยกับปูตินดีกว่าแต่ไปไปมามาคุยเท่าไหร่ก็คุยไม่รู้เรื่องแล้วประธานาธิบดีปูตินก็ยังไม่หยุดโจมตียูเครน เพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ คนออกมาเรียกร้องให้ทรัมป์เนี่ย พยายามใช้มาตรการที่ หนักขึ้นกับ รัสเซียด้วยการคว่ำบาตรเพราะว่า ทำยังไงประธานาธิบดีปูตินก็ไม่ยอมหยุดสงครามหรอกยกเว้นจะโดนกดดันอย่างหนักแต่ทรัมป์ก็ยังเชื่อว่าเขายังคุยกับปูตินได้คนก็พยายามเรียกร้องให้ทรัมป์เนี่ย กดดันรัสเซียเพิ่มขึ้นด้วยการคว่ำบาตรแต่ทรัมป์ไม่ยอมทรัมป์เหมือนกับอยากจะเก็บ ความสัมพันธ์กับประธานาธิบดีปูตินไว้เพราะเชื่อว่ายังคุยกันได้ แต่ว่าบรรดาสวของ สหรัฐเนี่ย ก็บอกว่าถ้าทรัมป์ไม่ทำเดี๋ยวพวกฉันทำเองก็คือใช้อำนาจนิติบัญญัติในการผลักดันกฎหมาย เพื่อนำไปสู่การคว่ำบาตรรัสเซียซึ่งคนที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหนึ่งในนั้นก็คือสวลินซี่แกรมซึ่งออกมาขอบคุณทรัมป์เมื่อคืนที่แข็งกร้าวต่อปูตินนะฮะ โดยเรื่องของการคว่ำบาตรเนี่ยตอนนี้มีรายงานข่าวระบุนะคะว่าหลังจากทรัมป์ปฏิเสธมาหลายครั้งว่าไม่อยากจะคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมตอนนี้มีแนวโน้มว่าอาจจะทำหลังจากเห็นปูตินโจมตียูเครนอย่างหนัก โดย ก่อนหน้านี้สหรัฐคว่ำบาตรรัสเซียหนักไล่ตั้งแต่หยุดซื้อน้ำมันหยุดซื้อก๊าซธรรมชาติไปจนถึงระงับการลงทุนในรัสเซียทุกประเภททั้งภาครัฐและเอกชน แต่ยังมีบางบริษัทลงทุนในรัสเซียอยู่นะคือไม่ได้ถอนออกมาโดยสิ้นเชิง แต่ที่รุนแรงมากแล้วทำให้รัสเซียตกอยู่ในสถานะที่ค่อนข้างลำบากแล้วก็ เป็นสิ่งที่ประธานาธิบดีปูตินอยากให้ทรัมป์เนี่ย เลิกทำ ก็คือการเอารัสเซียออกจากระบบ สวิฟต์ นะ Society for Worldwide Interbank Financial Communication มันเป็นระบบการส่งข้อมูลระหว่างผู้โอนเงินกับผู้รับเงินทั่วประเทศนะ มันสำคัญมากสำหรับ คนที่จะทำมาค้าขายกันแล้วอยู่ต่างประเทศกัน เพราะว่าถ้าไม่มีระบบนี้เนี่ยมันไม่สามารถโอนเงินหรือทำธุรกรรมซึ่งกันและกันได้ ซื้อของโอนเงินไม่ได้นะขายของรับเงินไม่ได้มันก็เลยทำให้รัสเซียลำบาก แต่รัสเซียก็หาทางหลบหลีกได้นะมีการสร้างระบบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ทำมาค้าขายกับชาวโลกต่อได้โดยเฉพาะกับจีนกับอินเดียซึ่งไม่ได้เป็นประเทศที่คว่ำบาตร ต่อรัสเซียแล้วยังซื้อน้ำมันจากรัสเซียอยู่ อีกอันนึงที่สหรัฐทำก็คือการ ฟรีซนะหรือว่าการแช่แข็งเงิน สำรอง หรือว่าเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของรัสเซียซึ่งฝากไว้จำนวนมากในธนาคารของสหรัฐแล้วก็ในธนาคารของยุโรป สามแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะซึ่งมีคนออกมาบอกว่าเออควรจะต้องเอาเงินเนี้ยมาให้ยูเครนซ่อมแซมประเทศ อันนั้นคือคร่าวๆของการคว่ำบาตรที่ทำไปแล้วทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่า แล้ว มาตรการใหม่ ที่สมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐกำลังจะผลักดันออกมา มันมีอะไรแล้วมันจะทำให้ปูติน ต้องหยุดชะงักหรือเปล่า จะทำให้ประธานาธิบดีปูตินรู้สึกว่าตัวเองถูกกดดันจนต้องขึ้นโต๊ะเจรจาหรือเปล่าแล้ว มาตรการเหล่านี้เป็นมาตรการที่มีโอกาสไหมที่ทรัมป์จะเอามาใช้นะฮะ พาไปดูนิดหนึ่ง ร่างกฎหมายที่บรรดาสวกำลังผลักดันมีชื่อว่า Sanction Russia Act สองพันยี่สิบห้า หรือ ร่างพระราชบัญญัติการคว่ำบาตรรัสเซีย สองพันยี่สิบห้า มันมีหลายมาตรการนะพี่นายยก คร่าวๆมาสัก สี่ห้า มาตรการ อันแรกที่จะทำก็คืออายัดทรัพย์สินปิดกั้นการทำธุรกรรมทางการเงินใดๆต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัสเซียไล่ตั้งแต่ประธานาธิบดีไปจนถึงระดับรัฐมนตรีแล้วก็ผู้อำนวยการ โดนหมดเลยนะ อีกอันนึงที่น่าสนใจมีการเสนอให้ปรับเพิ่มทาริฟหรือว่าอัตราภาษีศุลกากรสินค้าพลังงานจากรัสเซียให้เป็นร้อยละห้าร้อย คือขึ้นมาเยอะมาก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ ถามว่า แล้วมันจะไปกดรัสเซียได้ยังไง เพราะว่า ตอนนี้ มันก็ สหรัฐไม่ได้ซื้อของจากรัสเซียอยู่แล้วหรือซื้อก็ซื้อน้อยนะ มันต้องมาที่มาตรการต่อไป มาตรการต่อไปก็คือว่ากดดันให้ชาติต่างๆหยุดการซื้อพลังงานจากรัสเซียอย่างจีนอย่างอินเดียถ้าไม่ทำตาม สภาคองเกรสสหรัฐเสนอให้ขึ้นภาษีศุลกากรประเทศนั้นๆร้อยละห้าร้อยแปลว่าอะไรแปลว่าอินเดียซึ่งซื้อ น้ำมัน จากรัสเซียอยู่เนี่ย ถ้าเกิดไม่หยุดซื้อ จะโดนสหรัฐขึ้นภาษีศุลกากร สินค้าของอินเดียที่ส่งไปสหรัฐ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นมาตรการที่หนักมากนะเพื่อที่จะปิดทางไม่ให้รัสเซียทำมาค้าขายกับชาติเหล่านี้ อีกอันหนึ่งก็คือห้ามจดทะเบียนหรือซื้อขายนิติบุคคลของรัสเซียในตลาดหุ้นของสหรัฐอีกอันหนึ่งที่แรงก็คือห้ามซื้อพันธบัตรรัฐบาลรัสเซีย พันธบัตรรัฐบาลมันคืออะไรมันคือกระดาษแผ่นหนึ่งแต่มันมีค่านะพันธบัตรมันคือเหมือนกับว่าเราซื้อสลากออมสินน่ะ คือรัฐบาลแต่ละรัฐบาลเนี่ย บางทีเขาจะ ลงทุนในโครงการใหญ่ๆแล้วเงินไม่พอ ก็ต้องไปกู้ยืมเงินใช่ไหมอาจจะกู้ยืมเงินจากธนาคารโลกจาก ไอ เอ็ม เอฟ อีกอันหนึ่งคือออกพันธบัตร โดยใช้ความน่าเชื่อถือของรัฐบาลเป็นหลักประกัน ออกกระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็ขาย อ่าน้องใหม่ซื้อหนึ่งล้านเหรียญ แล้วจะได้ ดอกเบี้ย สม่ำเสมอเป็นเวลาสิบปี ร้อยละห้าน้องใหม่ก็ซื้อไว้เพราะดีกว่าไปลงในธนาคารพาณิชย์อื่นๆแล้วก็มันก็มั่นคงเพราะว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐคือมัน มั่นคงแน่นอนที่สุดนะ รวมถึงพันธบัตรรัฐบาลที่มีความน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น ไอ้มาตรการของกฎหมายที่สว ของสหรัฐกำลังจะผลักดันออกมาว่าห้ามซื้อพันธบัตรรัฐบาลรัสเซียมันก็เลยเป็นมาตรการที่ค่อนข้างแรงอยู่